กล่อง edu Isuzu ลูกค้าส่งมาให้นะครับ ตัวนี้ช็อตหลายตัวเลยนะครับ ทำการซ่อมให้ก็ใช้เวลาอยู่นะครับ ซ่อมเสร็จแล้วส่งกลับก็เช็คดูสายไฟหน่อยนะครับ ว่าช็อตตรงไหนบ้าง เดี๋ยวก็จะ test ให้ดูว่า วงจรเปิดปกติหรือเปล่านะครับ ตัวนี้ทำการ ต่อสายวัดเปรียบเทียบเอานะครับ กล่องเปิดได้ก็คือใช้ได้นะครับ วัดแรงดัน ไฟฟ้ามาเท่าไหร่ร้อยกว่าโวลต์มาหรือเปล่า วงจรเปิดดีปกติไหมสัญญาณเข้ากล่อง อี ซี เอ็ม ใบบนหรือเปล่านะครับ ถ้าทดสอบแล้วมีทุกทุกจุดก็คือไปใส่ในรถก็ติดแน่นอนนะครับ เดี๋ยวไปทดสอบดูนะครับ ก็มีอีกกล่องใบหนึ่งนะครับ มาสองใบ กล่องใบนี้ติดแล้วสะดุดควันดำนะครับ เดี๋ยวทำการเช็คให้อีกทีนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ติดง่ายกว่าเดิมนะครับ เปลี่ยนอุปกรณ์ให้ติดง่ายกว่าเดิม มีวิธีทำนะครับ เดี๋ยวจัดการให้ ทำการทดสอบกล่องนะครับ ถ้า เอส พี วี ทำงานสัญญาณขึ้นกล่อง อี ซี เอ็ม แบบนี้ก็คือใช้ได้นะครับ เป็นสัญญาณ Square Wave เร่งได้เบาได้ ก็ผ่านนะครับ กล่องวัดทุกจุดแล้วมีไฟออกมาปกติทุกอย่าง ใส่ในรถ ติดได้แน่นอนครับ ทำการเปลี่ยนอุปกรณ์ให้ติดง่ายด้วย ผ่านครับผม